สวัสดีนะครับ สวน มะละกอเสร็จเรียบร้อยก็ อาจารย์ใบหนีไปรับจ็อบนะครับ รถสงบนิ่งทั้งสามคันนะครับ คันนู้นก็ วิ่งแถมให้นะครับ อาจารย์ใบมารับจ็อบครับ ตอนที่เอาผานสามมา บอกว่าไล่ละเจ็ดร้อยโอ้โห วิ่งหนีเลย ทีนี้บอกสองร้อยห้าสิบ ก็เลย ใช้ผานเจ็ดนะครับไถ มันก็จะดูไม่ดีนะครับจะไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่ อ่าจัดไปครับสองไร่อ่าเขางานพ่วง นี่ประมาณนี้นะครับ เป็นสวนทุเรียนนะครับเป็นข้างๆสวนทุเรียนเจ้าของเดียวกับนี่ตรงนี้เขาปลูกสวนทุเรียนนะครับ นี่บ้านนี้นะครับ อาอาจารย์ใบรับจ็อบครับ หลังจากวิ่ง วิ่งไล่วิ่งสวนมะละกอเสร็จ นี่ต้องเสียค่าในหน้าแล้ว นี่ครับจะประมาณนี้ครับผานเจ็ด ผานหก คงไม่ได้มากไปกว่านี้นะครับเขาก็เข้าใจนะครับเขาบอกว่าผานสามไม่เอาคงจะแพงมั้ง ก็เลยเอาผานเจ็ด จัดให้ครับ เขาปลูก พืชสวนครัวนะครับ นี่ปลูกผักกาดไว้แล้วก็ปลูกพริกแล้วปลูกมะเขืออะไรนะครับพืชสวนครัวนะครับนี่ก็ จะไถ ให้ดูงามสง่าตาเฉยๆนะครับแค่เตียน แม่บอกผานเจ็ดไอ้ผานสาม วิ่งหนีเลย แหมผานสามหน่อยก็ไม่เป็นไรแล้วครับเข้าลึกพลิกหน้าดินบ้าง อ่าจัดไป เรา โอ้ตัวไม่แตกขี้ฝุ่น เดี๋ยวไถเสร็จเราจะได้ทำการสนทนากันนะครับ ภาษาชาวรถไถ โง่มั่งจริงมั่งเฮฮากันไป แล้ววันรุ่งขึ้นเราก็จะเริ่มเริ่มกันอ่าเริ่มงานใหม่นะครับ นี่ คนปลูกพืชสวนครัวนะครับผู้ดูแลสวนทุเรียนด้วย มาแบ่งกันกินดิผักกาด ผักกาดอะไรเนี่ย ผักกาดอะไร ผักกาดอะไรนะ
ปากกาหัว
อ๋อผักกาดหัว อ๋อ เฮ้ยใส่ใส่ถุงแบ่งกินหน่อยใส่ถุงมาเออโอเคใส่มาเยอะๆเลยเดี๋ยวจะไปแกงส้ม นี่ เราเจอเพื่อนบ้านนะครับ ว่าจะให้ขึ้นสะเดาให้กินแล้วมันจะบานหมดแล้วโน่น เออเก็บมาเยอะๆเก็บมาเยอะ เออน่ารักดีว่ะ นี่เขาไม่เคยเห็นรถไถครับแถวบ้านเขาไม่มีมีแต่ภูเขามีแต่อะไรนะครับ บ้านเขาไม่มีเขาก็มายืนดูนะครับ แล้วก็ ให้เขาติดตามช่องโอ้โหเขาก็ชอบอกชอบใจนะครับเขาไม่เคยเห็น ว่ารถมันทำไมขับกันปืดปาดปืดปาดแบบนี้ ก็เลี้ยงหมาเยอะหน่อยนะครับไว้ดูแลสวนทุเรียน แหมเพื่อนบ้านเรานี่ขยันใหญ่เลย อ่ะรับจ็อบค่าน้ำมันกลับบ้านครับ ถูๆได้ถ่ายคนควรขีดๆไป อ่าทางนี้ดูดีหน่อยอ่าทางนี้เข้าหน่อยครับ เออดินชุ่มน้ำดีจังตรงนี้เพราะข้างๆก็ทำไร่ข้าวโพดนะครับ นี่พอดีเจอเจ้าของสวนละเดี๋ยวขอประกาศไปกิน แน่เจ้าของสวน เดี๋ยวถ้ามีลูกเมื่อไหร่ผมจะมารักนะ <laughs> นี่เก็บอุปกรณ์ฉลองปีใหม่ยังไม่ได้เก็บเลยเดี๋ยวฉลองต่อเดี๋ยวไถเสร็จฉลองต่อเลยเนาะ
สองสามรอบเลย เองก็ให้ปกป้อง
ทำอะไรวิ่งวิ่งล่องวิ่งล่องอีกเหรอ
ไม่ใช่ล่อ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้
เอาไทย
ที่บ้านมีไหมแรงๆแบบนี้ที่บ้านมีไหม
มีครับ
มีเหรอ
ครับผม
แล้วแล้วชอบไหมแบบนี้
ชอบเลยครับ
ชอบปะแล้วแล้วในช่องเนี่ยชอบคันไหน
ชอบที่ลูกชายเลยครับ
เหรอ
ผมก็สนใจแล้วก็ติดตามไว้ด้วยเลยครับ
เหรอ เออ
ครับสวัสดีครับ
เออเขาอาจจะ พูดไม่ชัดเท่าเรา
ขอให้หมดเลยที่มากาดด้วยน่ะ โอ้อันนี้เขาเอาเรื่อย
อ่ายินดีกับเพื่อนบ้านนะครับเรามาดูรถไถ เลยให้ เด็ดประกาศ ให้เราด้วย อ่าขายไปคุยไปครับรับจ็อบน้อยๆ กับเพื่อนบ้านนะครับ อ่าได้ประกาศไปกินละ ขอบคุณเพื่อนบ้านเรา อ้าวเราดูที่ช่องช่องเราเนี่ย ชอบรถคันไหนที่สุด
ชออาโลพอ
ไอ้สุดรอ
ไอพอลอ
เออมันแรงไหม
แลเลยครับ
เออขับไหมอยากขับไหม
ตายาคันเลย
เหรอชอบไอ้สุดรอเหรอ บอกบอกให้แรงกว่านี้ได้ไหม
ได้
เออ <laughs> อยากขับไอ้สุดรอเหรอเออ อ่าเดี๋ยวจะพาไป เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะพาไป แล้วชอบคันนี้ไหมเนี่ยไปแล้วเอาไปไหนแล้วเนี่ยแหมกำลังโม้กันเพลินๆเลย อาจารย์ใบลันให้ดูยืนมองครับงานการไม่ทำแล้ว อ่าเดี๋ยวเขาจะทำ พืชสวนครัวนะครับ เดี๋ยวไถ สับให้ละเอียดละเอียดหน่อยเดี๋ยวตรงไหนมีหญ้าเดี๋ยวจะสับซ้ำให้นะครับ เพราะว่าเขาไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือเลย เอาเดี๋ยวจัดให้ครับ เรากันเองอยู่แล้ว เดี๋ยวตรงไหนไม่เรียบเดี๋ยวมีใบด้านหน้าใช้ใบด้านหน้าดันให้นะครับ แล้วปลูกพริกอย่างเดียวเหรอ ปลูกอื่นได้ปะ
ไอ้ ทางนู้นมะเขือไอ้ข้าวโพดเนี่ยข้างบนเนี่ย
อันนี้นี่ทำอะไร
อันนี้ข้าวโพดนะ
เนี่ยแกจะทำอะไรเนี่ย
เนี่ยเนี่ยนะ
เออ
มันจะพริกหน่อย
พริกแล้วก็อะไรอีก
ข้าวโพดนี่ข้าวโพด
ฮะข้าวโพดด้วย
ไอ้ ข้าวโพด
อันนี้พริกสักครึ่งนึงแล้วทำอะไรอีก
ก็มันก็มีแค่ข้าวโพดแล้ว
อืม
มันไม่ทำอะไรแล้ว
โอ้ข้าวโพดพิจิตรไม่กินนักมีแต่เม็ด
นะ
มีแต่เม็ดข้าวโพดพิจิตรมีแต่เม็ดไม่กินนัก <laughs> อ่าเคลียร์หน่อย เดี๋ยว เพื่อนผมจะไม่ชอบนะอาจารย์ใบ บอกชอบสุดหล่ออ่ะเดี๋ยวจะขับสุดหล่อ เพื่อนเพื่อนชื่ออะไรเนี่ย
เม่ง
เม่ง ชื่อจริงอ่ะ
เม่งมอ
มอสระเอ็น
มออีโน
มอมีน อ๋อ จะอ่านออกเนี่ยมออีนอเนี่ยมีน อ้าวสเปละนะครับคุยกับเพื่อนบ้านสนุกสนุกนะครับท่านผู้ชมอย่าไปซีเรียส ก็ชมรถไถไถไปด้วยคุยกับเพื่อนบ้านด้วย อากาศร้อนๆใจเย็นครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อยู่อยู่เมืองอะไรนะ
ชูปะโก
ปาโกอ๋อประเทศพม่า อ่า แล้วมีเมียยังเนี่ย
มี
มีแล้วอยู่ที่นู่นเหรอไม่เอามา มีเมียมีน้องสาวป่ะ
ไม่มี
พี่สาวมีป่ะ
ไม่มี
โอ้คนเห็นแก่ตัวไม่มีอะไรเลยเนี่ยมาฝากป๋าเขาหน่อยดิเนี่ยเนี่ยเนี่ยป๋าชอบเลยเนี่ย
ไอ้
มีจะให้ขับขับไหม ขับเป็นไหม
ทำไม่เป็นอยากทำ
ขับไม่เป็นถ้าให้ขับอยากอยากขับไหมเออ แล้วทุกวันนี้ทำกับข้าวกินเองเหรอ
ครับทำกับข้าว
อ๋อ แล้วให้เดือนเท่าไหร่เนี่ย เนี่ยเท่าแก่ให้เดือนเท่าไหร่เนี่ย ถ้าบอกน้อยเดี๋ยวผมจัดการเองเนี่ยคนเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวผมจัดการได้เนี่ย <laughs> อย่างนี้จ้างเดือนเท่าไหร่เนี่ย
นะ
จ้างเดือนเท่าไหร่
หมื่นกว่าบาทหมื่นสอง
ประมาณหมื่นสอง แล้วอาหารการกินนะ
อ้าวกับข้าวเขาซื้อข้าวของเราเอง
ข้าวเขาข้าวข้าวเราแต่อาหารกับกับข้าวเขาซื้อ
เขาซื้อเขา
มีลงมีรถให้ใช้มีบ้านให้อยู่
อ่า
รับอีกไหมเดี๋ยวผมมาอยู่ด้วย
เราไม่เอาเรา
<laughs> รับรับผมมาเป็นเจ้านายเออ โมไปเรื่อย แม่โมกันเพลินแล้วครับจะเสร็จละ ไปเอาไว้แค่นี้เนาะเราก็ไร้สาระบ้างจริงบ้าง อ่าผัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป อย่าไปซีเรียสอะไรนักหนาครับชีวิต โน่นโน่นโน่นเสาโดโดโน่นชีวิตก็โน่นโน่นนะครับ ไกลๆนู่นฮะชีวิตเราอยู่ตรงนั้นทั้งหมดนะครับพวกเรา อย่าไปซีเรียสอะไรมากมาย อ่ะมีอะไรก็ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กัน พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ